สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้เราจะทำเมนู ผัดพริกผัดพริกนะคะ เราใช้ไฟอ่อนอยู่นะคะ เพื่อเป็นการป้องกันไม่ให้บ่ให้พริกดำเร็วนั่นเอง <laughs> ทัพพีของเราเสร็จจากทอดไข่นะคะ เริ่มแล้วนะคะ <laughs> เริ่มอ้อๆแล้วนะคะ ใส่หมูลงไปนะคะ เราใช้เป็นหมูสับนะคะ เพราะว่าสะดวกในการกินนั่นเองนะคะ ท่านชอบเป็นหมูหั่นหมูสไลด์ก็ได้ตามสะดวกเลยนะคะ อันนี้เราชอบแบบนี้นะคะ เป็นหมูสับนะคะ ใครชอบหมูหั่นหมูสไลด์ก็ตามสบายเราชอบเลยนะคะ อันนี้เราชอบแบบนี้นะคะ เราก็เลยเอาแบบนี้เนาะค่ะ ดูดูไปเหมือนน้ำพริกอ่องเลยนะคะ <laughs> ถ้าเอามะเขือเทศกับหอมหัวใหญ่มาใส่ก็คงจะเป็นน้ำพริกอ่องเนาะค่ะเนาะ แต่อันนี้เราใส่ใบผักกรูดไปแล้วนะคะ เราจะไม่หั่นฝอยนะคะ เพราะว่า เอ่อ เราชอบแบบนี้นะคะ เอาง่ายๆนะคะ เหตุผลส่วนตัวนะคะ เราชอบแบบนี้นะคะ รอหม้อเดือดก่อนนะคะ เราไปเตรียมผักเราก่อนเลยนะคะ เนาะ ไปเตรียมผักเราก่อนเนาะค่ะ นี่ผักเรายังอยู่ในน้ำอยู่เลยนะคะ ทำรายละเอียดเกี่ยวกับผักก่อนเนาะค่ะ เราปรุงแล้วนะคะคุณผู้ชม มี ซีอิ๊วขาวนะคะ ซอสหอยเนาะ แล้วก็ น้ำตาลนะคะ ผงปรุงรสรสหมูนะคะ ใส่ลงไปเลยนะคะ บ่แซ่บเราค่อยปรุงใหม่นะคะ แต่อย่าให้เค็มนะคะ เราไม่ชอบเค็ม ฝาเขียวนะคะ ตามด้วยฝาเขียวนะคะ ดูปริมาณเอานะคะ ชิมแล้วก็รอให้เดือดสักพักก่อนนะคะ ค่อย ค่อยมาชิมนะคะ ปรุงแล้วเนาะ แล้วเราค่อยมาชิมดูนะคะ ระหว่างที่ปรุงเราได้หรี่ไฟลงนะคะ เป็นไฟอ่อนเนาะค่ะ ปรุงเสร็จแล้วเราถึงสิเพิ่มไฟนะคะ เพราะว่าป้องกันกลิ่นเองนะคะ เราไม่ชอบให้กลิ่น ชอบกลิ่นนะคะ ใส่แมสอยู่นะคะ แต่ว่าบ่อยากให้โดนโดยตรงเนาะค่ะ ใส่ผักไปแล้วนะคะ คุณผู้ชม ใส่ผักไปแล้ว ใส่ผักไปแล้วนะคะ ใส่ผักแล้วก็รอให้เขาเดือดก่อนนะคะ รอเขาเดือดเนาะค่ะ ผักเรา เราบ่ต้องเอา เอาให้สุกนะคะ เอาแบบอ่อนๆเนาะค่ะ พอผักอ่อนๆแล้วก็พอเลยนะคะ ปิดไฟแล้วนะคะ สุกประมาณนี้พอนะคะ สำหรับถั่วเนาะค่ะ แล้วเราก็มาชิมกันนะคะ <laughs> ชิมรสชาติก่อนเนาะ โอ้ย ฮ้อนฮ้อนฮ้อน อุ้ย สุดแซ่บเลยค่ะ แซ่บแซ่บ เสร็จแล้ว เสร็จแล้ว ตักใส่ภาชนะที่เหมาะสมนะคะ คุณผู้ชม ประมาณนี้นะคะ ภาชนะที่รองรับเราต้องดูนะคะว่ากัน กันร้อนได้ไหมเนาะค่ะเนาะ อย่าไปใส่พลาสติกนะคะ รู้อยู่ดอกนางอย่ามาเว้าหลายว่าติ <laughs>